อยากทำธุรกิจค่ะ อยากมีแบรนด์เป็นของตัวเอง
อยากเรียนเกี่ยวกับการลงทุนครับ อยากเล่นหุ้น
อยากขายของออนไลน์ค่ะ อยากตามเทรนด์ปัจจุบัน
อยากทำงานราชการครับ อยากมีความมั่นคง
แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี ดูไกลตัวเกินไปอะค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีความรู้อะครับ ไม่กล้าเสี่ยง
แต่ที่เห็นส่วนใหญ่ตั้งแต่เริ่มก็เจ๊งแล้วอะค่ะ
หยุดก่อนครับทุกคน ทุกปัญหามีทางออก เรามีตัวช่วย หากทุกคนกำลังสงสัยว่า
อยากทำธุรกิจเรียนคณะอะไรดี
เรียนบริหาร ทำงานอะไรดี
เรียนอีกดีไหมนะ
จบมหกเรียนอะไรดี
อยากเรียนบริหาร
แบบครบๆ
เฟี้ยว
แบบแน่นๆ คูลๆ
ต้องเรียนที่ไหน
เราพบหนึ่งผลลัพธ์จากการค้นหาที่ตอบทุกข้อสงสัยของทุกคน นั่นก็คือ
โอ้สุดยอด
ถ้าใครคิดว่าที่นี่เราเรียนแบบ นั่งฟัง ท่องจำ และจดตาม ผิดค่ะ
ลืมมันไปได้เลย เพราะที่นี่เราฉีกทุกกฎการเรียนรู้รูปแบบเดิมๆ ให้คุณได้มีส่วนร่วมในชั้นเรียนและ Active Learning ได้ปฏิบัติจริง ลงมือทำจริง และเน้นการเรียนรู้ด้วยตนเอง
พูดมาขนาดนี้ละ ไปดูกันเลยดีกว่า
และที่นี่คือคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สถาบันชั้นนำทางด้านการบริหารจัดการ ที่เปิดสอนทางด้านการบริหารจัดการ การบัญชี และรัฐประศาสนศาสตร์ แห่งแรกในภาคใต้
ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนครับ พันธกิจของคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เราสร้างบัณฑิต นักบริหาร และผู้ประกอบการที่มีภาวะผู้นำ มีสมรรถนะดิจิตอลและมีความคิดสร้างสรรค์ เพื่อประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์ ด้วยหลักสูตรที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสากลครับ เราสร้างงานวิจัย พัฒนานวัตกรรมด้านการจัดการ และเราบริการวิชาการในการขับเคลื่อนชุมชนและสังคม สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนครับ เพื่อมุ่งสู่การเป็นสถาบันชั้นนำระดับประเทศด้านการจัดการ ภายใต้แนวทางการดำเนินงาน มุ่งสู่มาตรฐานสากล สร้างชุมชนนักบริหาร บูรณาการงานวิจัย และรับใช้สังคมอย่างยั่งยืน ขอให้สนุกกับการเรียนรู้ที่คณะวิทยาการจัดการลูกเฉดม่วงนะครับ
สวัสดีครับ ทางด้านวิชาการนะครับ หลักสูตรต่างๆของคณะวิทยาการจัดการเรามีด้วยกัน สาม หลักสูตรนะครับ ก็คือบริหารธุรกิจ บัญชี และก็รัฐศาสตร์นศาสตร์นะครับ ทั้ง สาม หลักสูตรเนี่ยก็มีการได้มีการพัฒนาและก็ปรับปรุงอยู่โดยอยู่บนพื้นฐานของผู้เรียนและก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ ที่เราเรียกว่า โอ บี อี หรือว่า Outcome Based Education นะครับ ทีนี้ในส่วนของ Facility ที่เราจะช่วยสนับสนุนนักศึกษา เราก็มีในเรื่องของ Student Learning Center นะครับ เราก็มีเรื่องของ เซต ไอ ซี ซึ่งจะเป็นศูนย์ที่สำหรับนักศึกษาที่สนใจในเรื่องของการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ เราก็มีเรื่องของ คอมพิวเตอร์แลบที่จะช่วยสนับสนุนในนักศึกษาที่ สนใจทางด้านเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เราก็มีโครงการที่ส่งเสริมทางด้านวิชาการนะครับ อย่างเช่นโครงการอบรมคอมพิวเตอร์ แล้วก็โครงการที่จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาทักษะทางด้านภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะให้นักศึกษาทุกคนที่เข้ามาเรียนที่คณะเราสามารถที่จะผ่านในเรื่องของการทดสอบภาษาอังกฤษหรือว่า Exit Exam ครับ ใครที่สนใจนะครับที่อยากจะเรียนเรื่องของการบริหารจัดการ ไม่ว่าจะเป็นบริหารธุรกิจเอกชน หรือว่าบริหารภาครัฐนะครับ หรือว่าสนใจในเรื่องของ บัญชีนะครับ ผมว่าคณะของเราเป็นคณะที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่สนใจทางด้านนี้นะครับ เพื่อที่จะไปพัฒนาธุรกิจของตัวเอง หรือจะไปเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะพัฒนาประเทศต่อไปได้ในอนาคตครับ
คณะวิทยาการจัดการรั้วเฉดม่วงของเรา มุ่งเน้นการพัฒนานักศึกษา และดูแลนักศึกษาอย่างครบวงจร ทั้งร่างกาย จิตใจ และความคิด เปิดพื้นที่ให้เราบ่มเพาะการเป็นภาวะผู้นำสร้างผู้ประกอบการตั้งแต่ระดับ mindset รวมทั้งบ่มเพาะทั้งเรื่องวิธีคิด ทักษะ และมีโอกาสให้ได้ร่วมลงมือทำจริง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับกิจกรรม Transcript รวมทั้งเรื่องของงานสวัสดิการและทุนการศึกษานะคะ เพื่อมุ่งสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ อ่ามาพอดีสวัสดีจ้า เดี๋ยวติดต่อที่งานกิจเลยนะ จ้า
เราขอแนะนำหลักสูตรปรับปรุงใหม่ ล่าสุดทันสมัย ครบทุกการบริหารและตอบโจทย์ทุกการเรียนรู้ เพิ่มทักษะประสบการณ์ รองรับอาชีพในอนาคต
พร้อมสร้างความเป็นผู้ประกอบการในโลกธุรกิจในยุคดิจิทัลที่มีการเปลี่ยนแปลงมาอย่างรวดเร็วแบบตามไม่ทันกันเลยทีเดียว
หากคุณชอบการลงทุน อยากบริหารการเงินในตลาดหุ้น เรามีเอกการเงินและการลงทุน ที่จะทำให้คุณมองขาดทุกสถานการณ์เรื่องการเงิน มาสร้างกำไรด้วยกันสิคะ
อยากทำธุรกิจต้องรู้จักวางแผนการตลาดให้ดี สาขาการตลาดจะทำให้คุณวิเคราะห์ความต้องการในตลาดได้อย่างชัดเจน ให้คุณได้เป็นเจ้าของธุรกิจ ไม่เจ๊งแน่นอน
ถ้าคุณสนใจการส่งออกสินค้าและนำเข้าสินค้า คาดการณ์อนาคตอย่างมีหลักการ ต้องสาขาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน คุณจะได้เรียนรู้กระบวนการทุกขั้นตอนตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ
ดูคนเป็นเลือกคนที่ใช่จัดการคนได้อย่างชาญฉลาด ถ้าใช่คุณต้องวิชาเอกการจัดการทรัพยากรมนุษย์ที่จะทำให้คุณบริหารคนได้อย่างลงตัว
หากคุณสนใจธุรกิจและชื่นชอบในคอมพิวเตอร์ นี่เลยค่ะ สาขาระบบสารสนเทศทางธุรกิจ เรามีทักษะด้านเทคโนโลยีให้คุณได้ปฏิบัติจริง และศึกษาบริษัทไอทีทั้งในและต่างประเทศ เชียบ
ชอบจัดประชุม สนใจงานนิทรรศการ มีความคิดสร้างสรรค์ ต้องโชว์ให้โลกได้รู้ สาขาการจัดการไหม ปล่อยไอเดียให้เต็มที่กับการจัดการงานแบบมืออาชีพ
ถ้าสำหรับคุณภาษาไทยยังไม่เท่ เราขอแนะนำวิชาเอกการจัดการภาษาอังกฤษที่อาจจะทำให้คุณไปไกลได้ถึงแวดวงธุรกิจระหว่างประเทศ
วางแผนเก่ง รอบคอบ ชอบตัวเลข เรามีสาขาบัญชีที่ไม่ล้าหลังอีกต่อไป ใครคิดว่าพกแต่เครื่องคิดเลข No No เราให้คุณได้ใช้เทคโนโลยี และให้คุณได้เป็นในสิ่งที่คุณอยากจะเป็น
อยากทำงานราชการ มีงานที่มั่นคง ทางนี้เลยค่ะ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ เราจะสร้างให้คุณมีภาวะผู้นำ และเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศ
เอาล่ะครับ ต้องบอกเลยว่าคณะวิทยาการจัดการมีหลักสูตรที่รองรับครบทุกด้าน ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการแบบครบๆเน้นๆ ให้ทุกคนได้เลือกเรียนตามความสนใจกันเลย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เราจะพาทุกคนไปพบกับตัวจริง ประสบการณ์ตรง ที่วันนี้จะมาตอบทุกข้อสงสัยกันแบบเรียวๆ
เอาละค่ะ ถึงตอนนี้ทุกคนคงเกิดคำถามกันมากมายแล้วว่าชีวิตในมหาลัยเป็นยังไง มีกิจกรรมอะไรต้องเจอบ้าง
ใช่แล้วครับ วันนี้เราได้เชิญตัวจริงประสบการณ์ตรงมาตอบทุกข้อสงสัยกันในช่วงนี้เลย F M S F A Q ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ๆนะครับตัวแทนที่กำลังศึกษาอยู่ภายในคณะวิทยาการจัดการของเราแล้วนะครับ
ครับผมก็พี่ชื่อดอนนะครับผมมาจากสาขาการจัดการภาษาอังกฤษครับปีสองครับ
ค่ะ พี่นัตตี้ค่ะ บัญชีปีสามค่ะ
ครับพี่พงศ์ครับ การจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานปีสองครับ
พี่ฟ้าค่ะ การจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานปีสามค่ะ
พี่วายการตลาดปีสามค่ะ
พี่อาร์มระบบสารสนเทศทางธุรกิจปีสามครับ
ค่ะพี่อาร์มมาที่คำถามแรกกันเลยมปลายกับมหาลัยเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
ก็นะครับก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรับผิดชอบเรื่องของการดูแลตัวเองนะครับก็ชีวิตในมัธยมเนี่ยเราก็จะอยู่กับพ่อแม่ใช่ไหมครับเพราะว่าเราจะเรียนที่ใกล้ๆบ้านแต่ว่าพอเรามาในมหาลัยเนี่ยเราจะต้องทำหลายๆอย่างด้วยตัวเองครับไม่ว่าจะเป็นการค่าใช้จ่ายเอยแล้วก็การจัดตารางเวลาของเรานะครับผม ซึ่งมันก็มีความอิสระมากขึ้นแต่ว่า มันทำให้เรามีความรับผิดชอบมากขึ้นครับ
ใช่ค่ะพี่ดอนจากตอนมปลายนะคะ ที่นักเรียนห้องเดียวกันจะต้องเรียนวิชาเดียวกันทำงานกลุ่มทำกิจกรรม ก็จะเจอแต่เพื่อนคนเดิมๆใช่ไหมคะแต่พอเข้ามหาวิทยาลัยก็จะมีโอกาสที่เราจะได้เจอเพื่อนต่างสาขาต่างวิชาเอก หรือแม้กระทั่งต่างชั้นปีรวมถึงต่างคณะด้วยค่ะ ก็จะมีโอกาสเจอเพื่อนมากขึ้นค่ะ
ครับ แล้วจริงหรือเปล่าครับที่ว่าเรียนคณะนี้กินหรูอยู่สบายครับ
ค่ะก็ ที่จริงเวอร์มากเลยค่ะพี่อาร์มกินหรูเนี่ยคือที่จริงเนี่ยในกินหรูในที่นี้นะคะหมายถึงว่าแบบคณะเราเนี่ยตั้งอยู่ติดกับโรงอาหารหลักของมหาลัยค่ะ ก็คือโรงช้างนั่นเอง ซึ่งโรงช้างเนี่ยมีร้านอาหารหลากหลายมากเลยค่ะ แถมราคาเนี่ยก็ยังถูกมากอีกด้วย ซึ่งเหมาะกับนักศึกษาแบบเราๆมากเลยค่ะ ยังไม่พอนะคะพี่อาร์มในโรงช้างเนี่ยยังมีร้านสะดวกซื้อแล้วก็ตู้ เอ ที เอ็ม คอยให้บริการนักศึกษาทุกคนด้วยค่ะ
ครับ นอกจากนี้คณะของเรายังตั้งอยู่ใกล้กับโซนหอพักนักศึกษา ซึ่งมีทั้งหอพักในกำกับและหอเอกชน ซึ่งจะทำให้น้องๆเดินทางมาเรียนอย่างสะดวกสบาย นอกจากนี้มหาวิทยาลัยของเรายังมีรถมินิบัสคอยให้บริการในการเดินทางไปเรียนคณะต่างๆอีกด้วยครับ
ครับแล้วก็ในส่วนของคณะนะครับก็จะมีร้านถ่ายเอกสาร ร้านขายเครื่องดื่มนะครับแล้วก็มีห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด แล้วก็ศูนย์การเรียนรู้สร้างสรรค์นะครับให้นักศึกษาได้ค้นคว้าหาความรู้นะครับ
ค่ะ เรียกได้ว่ามีครบจบทุกความต้องการเลยทีเดียวนะคะ แล้วสำหรับน้องๆที่ต้องการทุนสนับสนุนในการศึกษาเราแนะนำน้องๆยังไงได้บ้างคะ
ค่ะสำหรับทุนการศึกษานะคะแบ่งได้เป็นสองประเภทค่ะคือทุนการศึกษาที่มหาลัยให้ค่ะกับทางกับที่ทางคณะให้ค่ะสำหรับทางคณะวิทยาการจัดการนะคะก็จะมีทุนขาดแคลนคุณทรัพย์ค่ะทุนที่ได้จากบุคลากรภายนอกแล้วก็ทุนทำงานแลกเปลี่ยนค่ะซึ่งถ้าน้องๆสนใจเนี่ยสามารถติดตามได้ในเพจของคณะวิทยาการจัดการค่ะหรือว่าติดตามได้ที่งานกิจการนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการค่ะ
ครับและสำหรับทุนจากมหาวิทยาลัยนะครับก็จะมีทุนทั่วไปจากหน่วยงานภายนอกทุนจากเงินรายได้ทุนจากมูลนิธิเป็นต้นครับ ถ้าน้องๆสนใจน้องๆสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่กองกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้เลยครับ
และมาที่คำถามที่หลาย ๆ คนอยากรู้นะครับว่า มาเรียนคณะนี้ต้องเจอกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ค่ะกิจกรรมแรกที่น้องๆจะเจอนะคะ ก็คือค่ายสานใจค่ะ ซึ่งเป็นค่ายปฐมนิเทศของทางคณะเรานะคะ ที่จะทำให้น้องๆนะคะ ได้รู้เกี่ยวกับข้อมูลของทางคณะค่ะ และจะทำให้น้องๆนะคะ ได้รู้จักเพื่อนๆและพี่ๆในคณะด้วยค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าค่ายนี้เป็นค่ายที่สนุกมากค่ะ หลังจากจบค่ายนี้นะคะ เราก็จะมีกิจกรรม FMS Freshie Night ค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้น้องๆปีหนึ่งนะคะ ได้ทำกิจกรรมค่ะ ก็คือแสดงโชว์ให้พี่ๆและก็เพื่อนๆได้ดูนะคะ ในคณะ และในงานนี้นะคะ ยังมีอาหารแล้วก็เกมอีกมากมายให้ร่วมสนุกด้วยค่ะ
ครับผมก็นอกจากกิจกรรมของทางคณะแล้วนะครับก็ยังมีกิจกรรมของทางมหาลัยที่ได้จัดขึ้นอีกด้วยครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาน้องใหม่อ่าประเพณีร้องร่วมร้องเพลงสถาบันนะครับแล้วก็มหกรรมสุขภาพสีตรังนะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องๆสามารถเลือกที่จะเข้าได้นะครับขึ้นอยู่กับความชอบและความสามารถของน้องๆครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกีฬาฝ่ายเชียร์ฝ่ายผู้นำเชียร์หรือฝ่ายคทากรหรือฝ่ายเบื้องหลังก็ตามนะครับถ้าให้พูดไปก็คงจะยาวครับแต่ว่าถ้าน้องมาเรียนที่นี่แน่นอนได้เจอกิจกรรมแน่นอนครับผม
และแน่นอนนะครับว่านอกจากจะได้ความสนุกสนานแล้ว และน้องๆยังได้ชั่วโมงกิจกรรมนะครับที่ทางมหาลัยนะครับได้กำหนดเอาไว้
ค่ะ อย่างที่เขาว่าการศึกษาทำให้คนมีงานทำกิจกรรมทำให้คนทำงานเป็นแน่นอนค่ะ
น้องๆคงจะคลายข้อสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับ
ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคณะวิทยาการจัดการสิคะ แล้วเจอกันนะคะ
แล้วเจอกันนะครับ
เห็นไหมล่ะคะว่าโลกเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว การเรียนรู้ต้องเปลี่ยนแปลงตาม ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนต้องเลือกอนาคตของคุณเอง
มาเปลี่ยนความถนัดให้กลายเป็นอาชีพ ที่นี่ที่คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์